ใจเย็น
อ๋อถ้านี่ออกเก็บไว้นะ
ไม่ต้อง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 
อุ้ยนู่นกระโดด
เฮียเฮียยืนดีๆ
กระโดด
ฮะ
กระโดดกระโดด
สละ สละ เอาคันของเจ้าออกคันของเจ้าออก เฮียไม่ต้องรีบ ให้ตึงอย่างเดียว และแล้วนะครับและแล้ว กอดเดียวกอดเดียวให้หน่อยกอดเดียวให้หน่อยเออเออจับไว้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 หลักๆแข็งๆระวังตกห้องนะกอดเดียวไว้กอดเดียวไว้เฮียแล อ่าเฮียไอ้สวิงเราอยู่ในห้องน้ำครับสวิงในห้องน้ำ สละ ตอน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  เฮียเฮียตัดสินใจเอานะเฮียมันจะไปทางไหนเฮียอ้อมหัวเรือได้เองนะ อ่าแต่กอดเดียวไว้ครับกอดเดียวไว้กอดเดียวไว้เออ นะเออตัดสินใจเอาเองนะ อยู่ในห้องน้ำเนี่ยสวิงเราอยู่ในห้องน้ำน่าจะเป็นสละ ใช่ป่ะเฮีย โดดโดดกระจายป่ะ เออถ้ามันโดดถ้ามันโดดน่าจะเป็นสละ เนี่ยบอกอะไรก็ได้อะขอเถอะ เอาให้ร้องเย่นะ <laughs> อุ้ยไม่เอานะโอ้ยทิ้งคันเลยอ่ะ เฮียมานี่ ตัดสินใจเองครับน่าจะเป็นสละมั้งมะ ใช่ปะ เฮียมันแถระวังเข้าท้องเรือนะเฮีย ไปทางไหน เนี่ยอ้อมผมอ้อมได้นะเนี่ยอ้อมได้นะอ้อมข้ามไปเลย ไอ้เงี้ยทำไมอยู่สูงจัง ฮะ มาดัน มาดันผมตกนะ <laughs> จับไว้จับไว้จับไว้นู่นแถวไปนู่นแล้วแถวไปนู่นแล้ว นู่นช่วงหกวาเลยหนังยางอ่ะ เฮียดีกว่าวะเดี๋ยวเฮียเขาดันเราตกน้ำ เอาไว้ก่อน เออกอดเดียวไว้กอดเดียวไว้ เล่นให้ล้าเล่นให้ล้า เอาให้ล้า เอาให้เอาให้ล้าเอาให้ล้าเฮียตัดสินใจเอา มาแล้วมาแล้ว แถไปไหนเงี้ย ไงให้มันเข้าท้องเรือ เออ มึนนะมึนนะ
อืมฝนฝนเดียว
แล้วแจ๋วแจ๋ว ลงไปสู้กับมันไหม เอามีดคนละเล่ม จะได้เล่นแล้ว ก็ <laughs> เอ้ยล็อกไว้เลย เอาเชือกมาผูก นะครับขวดเราไม่ได้ไปไหนนะครับขวดเรายังอยู่ในสายนะครับอ่า คิดว่าขวดจะ ช่วงหนังยางช่วงหกวานะครับยังไม่เห็นตัวปลานะครับน่าจะเป็นสลามั้งเห็นเมียเขาบอกมันโดด ใช่ป่ะเฮีย คิดว่าสลามไหม
เออที่ไหนโดดอ่ะแต่ไม่รู้ได้
ฮะ น่าจะเป็นสลามมั้ง เอาให้เห็นนะเงี้ยเงี้ยเงี้ยกดกดอ้อมไปครับ ตัดสินใจเองนะครับอย่าให้เข้าท้องเรือนะ นะครับ อายเขานะ อายเขานะ
มันอยู่ที่ตัวอย่าง
อาย <laughs> อายเขานะตัดสินใจเองนะเราหลบก่อนไม่รู้ว่าเฮียเขาจะเอาขึ้นทางไหน นะครับอยู่ใกล้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดันผมลงน้ำ กล้องไปไม่ได้นะครับมุมกล้องอาจจะไม่สวยนะครับ เราเราเอาชัวร์เออเฮียเขาตัดสินใจเอง โอ้ยแค่กอดเอวก็กินขาดแล้วงานเนี่ย <laughs> มันไม่มีมุมไปแล้วครับสุดแล้วครับไปนู่นแล้วแถไปนู่นแล้วนู่น
แจ็คกับรถ
ล็อกไว้ล็อกไว้
แจ็คกับรถ
เออล็อกไว้ action ไม่สวยไม่เป็นไรครับเราเอาชัวร์ไว้ก่อน
ขาวมาเลย
เอาให้เหนื่อยเอาให้เหนื่อย โอ้ โห ขาวโบ๊ะ
อุ้ยขาวเลยขาวจั่วเลยเว้ย้
ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะโอ ยขาวโบ๊ะสละ
ก่อนไหม
เงี้ยเงี้ยเอานะเตรียมนะ
ขอมีปะล่ะ
พลสวิงไอ้ใช้สวิงมั่นใจป่ะ เออ ไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมเป็น เป็นคนถ่ายทอดอย่างเดียวนะครับช่วยกันนะพลสวิงกัน
รอรอ
นะครับขาวโบ๊ะเลย
เดี๋ยวจะตื้ม
เออเอาให้ล้าเดี๋ยวมันก็ยอม แจ๋วครับ โชคดีแค่ไหนแล้วได้เล่น ร้อนหัวล้านแล้วเนี่ย ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ไม่มั่นใจเว้ย ขาวว่าขาวว่า อายเขานะเฮีย
ออก อ๋อ ดีนะกลางไปนู่นแล้ว
เฮียอายเขานะเฮีย อย่าให้อายเขานะเฮียนะ <laughs> เดี๋ยวเขาเบี่ยงมาแล้วจะดันเราตกน้ำ <laughs> ตกก็ตกวะเอาวะ กลัว เพื่อภาพสวยงาม <laughs> ออกครับออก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 ตัวใหญ่อยู่เนาะ เออใหญ่อยู่ มันยางลงไปอีกแล้วเหรอ นะ
เป็นอย่างเดียว
ตัวใหญ่อยู่เมื่อกี้ดิ เนาะใหญ่อยู่เนาะ อืม ถ้าถ้าปลาน้ำจืดเราเขาเรียกอะไรเป็นปลากายปะที่มีจุด
อ่าน่าจะใช่ใช่
ใช่ปะถ้าเป็นปลาน้ำจืดจะเป็นปลากายเนาะจุดเจ็ดจุดแปดจุดเก้าจุดอะไรเขาน่ะ อันนี้คือกายน้ำเค็มเฮียอายเขานะเฮีย เอาดีนะ มีโอกาสแล้วนะ ไอ้สองคันนู้นอย่าเพิ่งกินนะ
ดูตัวอย่างก่อนไม่ใช่อะไร ดูตัวอย่างก่อน ตัวอย่างเขาทำยังไง รองเท้าเนี่ยตัวอย่างเลย
ตัวอย่างเลยอะ
แก๊กข้างหน้าแก๊กข้างหลังก็แก๊กเหมือนกัน แล้วก็ไปเลย
เออ เฮียอายเขานะโอ้ไม่ยอมขึ้นเว้ย เดี๋ยวก็ตาย ไปก่อนเดี๋ยวเขาเบี่ยงกันมาเดี๋ยวงัดผมลงน้ำหลบก่อน ไม่เป็นไรโดดผมก็ถ่ายเรื่องในน้ำแหละ มา หนังยางครับหนังยางขึ้นมาแล้วนะครับ โชว์ตัวแล้ว
มันยังออกอยู่เหรอ
แน่นอน เอาดูเอาดู กดดูกดดู
น้อยกว่าเดิมละ
ไม่ต้องกลัวครับเราได้สายสลิงอย่างดีเลยครับ <laughs> safety ล็อกไว้ โอ้ยขาโบ๊ะโอ้ยยอมยอมงานนี้ต้องยอม ขาโบ๊ะขาโบ๊ะ อ่าเอาให้มั่นใจเลยไงโอ้ยใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ เงี้ยเหรอวะอุ้ยจับไว้ดิ
ตึงไว้เลยตึงก่อนตึงไว้ก่อน
จับไว้กอดไว้เลยล็อกไว้เลยเอวอ่ะกอดไว้เลยอย่าปล่อย อย่าปล่อยอย่าปล่อยล็อกไว้เลยแถแล้วแถแล้ว แถแล้วแถแล้ว เงี้ยเงี้ยอย่าให้มันของเรือได้เงี้ยตัดสินใจเองนะ เดี๋ยว
โอ้โหกราบซ้ายกราบขวาเลย โอ้โห
ไปทางไหน
พี่เขาวิ่ง
ไปดิผมจะอยู่ตรงนี้เอออย่าไปดิเราเป็นตัวลุ้นเดี๋ยวเราไปเกะกะเขาเดี๋ยว ไปเสร็จอีก
วิ่งซ้ายขวาซ้ายขวา
ไม่ไปทางไหนวะเนี่ย
มานี่ครับ
ขึ้นแล้ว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 เนี่ยขึ้นแล้ว
นี่นี่นี่เฮียพลสวิงไปอีกแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
มามามาเออลงมากอดไว้นะอย่าปล่อยนะเมื่อกี้ล่วงให้นะ
ใจเย็นใจเย็นเอาใจเย็นจะเพิ่งให้มันถึงสวิงมันกำลังกดอยู่กดอีกแล้วเนี่ย ไป
ย้อนแสงให้หน่อยนะครับเราเอาความชัวร์นะครับ เออ อย่านะเว้ยอย่าอย่า เนี่ยถ้าเบี่ยงเบี่ยงได้ก็เบี่ยง เบี่ยง เบี่ยงโอ้โห โอ้โหโอ้โห
อุ้ยยังออกอยู่
ท่านี้สวยเฮียเตรียมเตรียมวับ อย่า
ยกสิยกไม่ถึงอีก
อย่า อย่าอย่า
ไม่ถึง
อย่า
ยก ยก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 ไหวเปล่า ยกไหวไหม
ปล่อยย้อน
นึกว่ายกไม่ไหว
โอ้ยแทบตาย แว่นตาหลุดไปเลยอะ แว่นตาหลุดไปเลย
ไม่ ไม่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 อันอันที่จริงอ่ะอันที่จริงพอสวิงเข้า เฮียต้องหย่อน
อ๋อต้องหย่อนนะ
ใช่ เราจะให้สวิงตามปลาจนกระทั่งลอยตัวแล้วไม่ ทำงานเราเราเรายังไม่รู้หลักกันไง โอ้ย
สวยงามครับ
ใหญ่อยู่ไม่ผมกลัวไอ้สวิงไปแล้วก็เบ็ดมันจะไปเกี่ยวไงแล้วมันดิ้นไง
อืม
ใช่
ไปกับแต่ยิ่งเคยอย่างเงี้ย